สวัสดีนะครับพบกันอีกแล้วนะครับกับติวเตอร์โย่งกฤษพงษ์เนาะคลิปนี้ก็จะเป็นการติวสอบวิชาภาษาอังกฤษของภาคกสนามกพสนามกพนะครับหลังจากคลิปก่อนนะครับผมได้แนะนำขอบเขตที่ใช้ในการสอบสนามกพในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษแล้วเราก็จะมาลองดูแนวข้อสอบเสมือนจริงเลยนะครับว่ามันเป็นยังไงเอกสาร ตัวนี้นะพี่อย่าลืมโหลดดูประกอบการติวด้วยแนวข้อสอบดีๆมันหายาก นะครับมีแนวข้อสอบที่ดีและมีการเฉลยอย่างละเอียดมันหายากเก็บ ให้ดีแล้วนำกลับมาทบทวนไม่ใช่เพื่อประโยชน์ผมนะพี่เพื่อประโยชน์ของคุณล้วนๆเลย นะครับก่อนที่เราจะไปดูแนวข้อสอบในส่วนนี้นะครับผมขออนุญาต สรุปเกี่ยวกับคนที่มีความรู้ในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษคนที่จะสามารถทำข้อสอบในส่วนนี้ได้ ลองมาดูเลยนะครับถามว่าวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับเราสามารถเอาเทคนิคไปจับไปปรับใช้ได้ไหมบอกได้เลยนะครับว่าได้แต่ เทคนิควิชามารขั้นเทพต่างๆนานาเนี่ยมันต้องผ่านกระบวนการนี้มาก่อนนะครับลองมาดูเลยนะครับก่อนที่คุณจะใช้เทคนิคนะครับวิชามารอะไรต่างๆมาก่อนนะครับคุณต้องมี นะครับพื้นความรู้คุณต้องสามารถอ่านออกและแปลได้มาก่อนพอประมาณอ่านออกและแปลได้พอประมาณพอคุณผ่านจุดนี้มาแล้วคุณถึงจะเอาเทคนิคนะครับวิชามารต่างๆไปปรับใช้กับแนวข้อสอบแล้วคุณก็จะได้แต้มในส่วนนี้ซึ่งที่ผมบอกว่าอ่านออกและแปลได้เนี่ยผมยังซอยย่อยออกอีกเป็น4ประเภทไอ้คำว่าอ่านออกแปลได้ในส่วนของภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นยังไงผมแยกกลุ่มบุคคลเหล่านี้ออกเป็น4ประเภทนะคือ A B C และ D คนประเภท A นะครับจะสามารถอ่านออกและก็แปลได้ประมาณ0ถึง 20%ของเนื้อความของบทความของตัวอักษรทั้งหมดของแนวข้อสอบนั้นๆ0ถึง 20% เนี่ยอ่านได้บ้างอ่านไม่ได้บ้างซึ่งน้อยมากคนประเภทนี้จะไม่สามารถ รู้ได้เลยว่าข้อสอบข้อนี้มันพูดเกี่ยวเรื่องอะไรมันถามเกี่ยวเรื่องอะไรนะครับเพราะไม่สามารถรวบรวมข้อมูลได้อ่านออกน้อยมากประเภทแรกนะครับจัดอยู่ในกลุ่มของอ่อนมากต่อมาคนประเภท B จะอ่านออกแปลได้ประมาณ 20-40% นะครับก็คือเวลาคุณเจอแนวข้อสอบนะครับไม่ว่าจะเป็นบทความนะครับเป็นจดหมายนะครับในภาษาอังกฤษบทสนทนาในภาษาอังกฤษคุณจะอ่านออกแปลได้พอประมาณรู้ว่ามันพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรคลับคล้ายคลับคลารู้ว่ามันพูดอยู่ในสถานการณ์ไหนมีใครบ้างแต่จะไม่ได้รู้ลึกไม่ได้รู้ละเอียดทุกรายละเอียดปลีกย่อยเพราะคุณแปลไม่ได้หมดนะครับก็คือแปลไม่ได้ถึง 50% นะครับแปลได้ไม่ถึงครึ่งต่อมาประเภท C นะครับก็จะอ่านออกแปลได้ประมาณ 40 ถึง 70% นะครับคนระดับนี้จะอยู่ในระดับกลางค่อนไปทางดีก็คืออ่านออกแปลได้ประมาณ 40-70% เลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆค่อนไปทางดีนะครับคนประเภทนี้จะอ่านออกแปลได้พอทำข้อสอบได้5ข้อเนี่ยอาจจะทำได้ 2-3 ข้อก็คือประมาณว่าอ่านออกแปลได้เข้าใจคำศัพท์รู้ว่ามันพูดเกี่ยวเรื่องอะไรรู้ว่าบทความนี้มันต้องการสื่ออะไรเพียงแต่ว่าแปลไม่ได้ทุกรายละเอียดปลีกย่อยเท่านั้นเองนะครับต่อมานะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือกลุ่ม D D dog นะครับก็คืออ่านออกแปลได้ประมาณ 70 ถึง 90 95% เลยประเภทนี้คือประเภทเก่งไม่พูดถึงพวกนี้ทำข้อสอบได้อยู่แล้วสบายๆสำหรับเขานะครับ กลุ่มคนที่เราจะพูดถึงนะครับที่พอจะผลักดันพอจะ ช่วยเหลือกันได้นะครับในช่วงระยะเวลาสั้นๆประมาณ2เดือนกว่าๆที่จะสอบสนามกพเนี่ยก็คือคนประเภท B และก็ประเภท C นะครับก็คือสามารถพัฒนาต่อยอดเพิ่มพูนความรู้ได้ในระยะเวลาอันสั้นถามว่าประเภท A นี้ได้ไหมได้แต่คุณต้องใช้ระยะเวลานานกว่านั้น6เดือนขึ้นไปหรืออาจจะ1ปีเลยในการเก็บเกี่ยวความรู้เก็บเกี่ยวคำศัพท์นะครับเพราะคุณมีพื้นฐานในส่วนภาษาอังกฤษน้อยมากคนที่เราจะผลักดันได้เตรียมตัวอ่านข้อสอบได้นะครับสะสมอะไรต่างๆได้เนี่ยในระยะเวลา2เดือนกว่าๆที่กำลังจะสอบเนี่ยก็คือคนประเภท B และก็ C นะครับเพราะเขาพอมีพื้นความรู้อยู่บ้างโอเคนะครับทีนี้นะครับเราก็สรุปเนาะ จัดกลุ่มประเภทคนที่อ่านออกแปลได้ก็คือ A B C D นะครับคนที่ ยากโอกาสยากที่จะ สอบผ่านในส่วนของวิชาภาษาอังกฤษในช่วงระยะเวลาอันน้อยนิด2เดือนกว่าๆนี้ประเภท A นี้แทบจะตัดทิ้งไปได้เลยโอเคนะครับเพราะคุณต้องใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวความรู้อีกนานนะครับอีกนานคนที่จะผลักดันนะครับพอที่จะทำข้อสอบได้แน่นอนนะครับก็คือ B C และก็ D โอเคนะครับพอเข้าใจเนาะจัดประเภทกลุ่มของคนที่มีความรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาอังกฤษทีนี้เราก็ไปติวกันได้เลยครับ
ด้วยระยะเวลาที่มีประมาณ 3 เดือนอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ2 เดือนกว่าๆนะครับบุคคลที่สามารถผลักดันกลุ่มบุคคลที่จะสามารถผลักดัน เพื่อที่จะทำข้อสอบในส่วนนี้ได้นะครับก็ขออนุญาตพูดตรงๆเลยว่าน่าจะ เป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่ม B C และก็ D นะครับส่วนคนที่อยู่ในกลุ่ม A เนี่ยนะครับพื้นฐานค่อนข้างน้อยด้วยระยะเวลาที่จำกัดเนี่ยค่อนข้างยากนะครับค่อนข้างที่จะ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำข้อสอบในส่วนนี้ได้ นะครับโอ้เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราก็มาดูแนวข้อสอบเสมือนจริงของสนามกพนะครับในระดับปริญญาตรี ในระดับป.ตรีเนาะหลายคนก็อาจจะถามว่าอ้าวติวตโย่ง แล้วปวสปวชเนี่ยติวยังไงนะครับสถาบันติวหลายๆสถาบันเขาก็ติวแบบเดียวกันก็คือติวจากระดับป.ตรีเลยนะครับวุฒิปวสปวชเนี่ยหลักการเดียวกันกับของป.ตรีเพียงแต่ว่า พวกคำทรงคำศัพท์มันจะใช้คำศัพท์ที่ง่ายกว่าเท่านั้นเอง โอเคนะครับลองมาดูแนวข้อสอบเสมือนจริงเลยนะครับ โหลดเอกสารของผมไปด้วยนะ เอกสารขอบเขตของภาคกนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนาะเห็นไหมครับ นี่คือเรื่องของ conversation นะครับ จะออกข้อสอบในส่วนที่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะครับ conversation หรือว่าบทสนทนาเบื้องต้นนะครับ มันจะออกข้อ 1 ถึงข้อ 5 นะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำข้อสอบเนาะเรามาดูคำถามมันก่อน หลายๆคนคงจะรู้แล้วแหละว่าคำถามมันคืออะไรนะครับ มาอ่านก่อนว่าคำถามข้อที่ 1 2 3 4 5เนี่ยมันถามอะไร Please use conversation above นะครับ แปลตรงๆเลยนะครับ please นี่ก็กรุณาเนาะ use เนี่ยก็แปลว่าใช้ conversation ก็แปลว่าบทสนทนา above ก็แปลว่า ด้านบน ด้านบนนะหรือว่าข้างบน แปลโดยประมาณนะครับ แปลโดยประมาณมันบอกว่า กรุณาใช้บทสนทนาด้านบน คำถามข้อ 2 ล่ะ มันถามอะไรเหมือนกันเลย Please use conversation above กรุณาใช้บทสนทนาด้านบน ข้อ 3 ล่ะ ก็ถามเหมือนกัน ข้อ 4 ล่ะ ก็ถามเหมือนกัน ข้อ 5 ล่ะ ก็ถามเหมือนกันว่า กรุณานะพี่ใช้บทสนทนาด้านบนที่คนสองคนมันคุยกัน นั่นก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ บทสนทนายาวยืดมีคนสองคนคุยกันก็คือ A กับ B มันคุยกันเห็นไหมครับ มันก็จะคุยกันไปสลับกันไปสลับกันมา เดี๋ยวถามเดี๋ยวตอบมีสองคนนี้แหละนะครับ บทสนทนาในภาษาอังกฤษเนี่ยจะชอบออกเกี่ยวกับบุคคลสองคนคุยกัน บุคคลสองคนที่ว่านั้นอาจจะเป็นใครก็ได้นะครับนายจ้างกับลูกจ้าง พนักงานนะครับกับหัวหน้าตำรวจกับประชาชน ใครก็ได้บุคคลสองบุคคลคุยกันแค่นี้คุณก็งงแล้วนะครับ แล้วมันก็จะมีจุดไข่ปลาให้คุณเติมนะครับลองมาอ่านดูคร่าวๆก่อนนะครับ A มันบอกว่าอะไรนะครับ มันพูดขึ้นมาว่า Good morning จุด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  to Mr. John please พอไอ้ B นะครับ ได้ยินไอ้ A พูดแบบนี้ไอ้ B ก็เลยบอกว่า just moment please ลองแปลสินะครับ ลองแปลสิ Good morning นี่คงจะแปลได้นะพี่เนาะ สวัสดีตอนเช้า แล้วมันพูดอะไรมาก็ไม่รู้ บอกว่า to Mr. John please นะครับ to Mr. John เนี่ยก็ประมาณว่าถึง to นี่ก็แปลว่าถึง Mr. John please please นี่ก็ประมาณว่ากรุณา โอเคนะครับ ท่อนแรกท่อนเนี้ยแปลโดยประมาณก็จะน่าจะประมาณว่า ดีตอนเช้าจุดจุดจุดคุณจอห์นไอ้ B มันก็เลยบอกว่า just moment please just moment เนี่ยแปลว่า กรุณารอสักครู่ ไอ้ A มันก็เลยบอกว่า thank you ขอบคุณ ไอ้ B มันก็เลยบอกว่า I am so sorry แล้วก็จุด full stop หยุดไว้ก่อนนะครับ พอคุณเจอจุด full stop ให้คุณหยุดและก็แปลไว้ก่อนนะครับ I am so sorry ก็ประมาณว่าฉันเสียใจ ฉันเสียใจมากนะครับ sorry เนี่ยก็แปลว่าเสียใจ เติม so เข้าไปเนี่ยก็แปลว่าโคตรเสียใจ หรือว่าเสียใจมาก I'm so sorry ฉันเสียใจมาก He is not around here at this moment พอแปลได้ไหม พอแปลได้ไหมนะครับ he ก็เขาผู้ชาย not แปลว่าไม่ Around แปลว่า รอบรอบหรือว่ารอบ here ก็แปลว่าที่นี่ at ก็แปลว่าณนอนเน้นนะณที่แห่งนั้นณที่แห่งนี้ณเวลานั้นณเวลานี้ moment แปลว่าณ ห้วงเวลาขนาดนั้น this moment ณช่วงเวลาขนาดนั้นณห้วงเวลาขนาดนั้นโอเคไหมครับ แปลโดยประมาณ แปลโดยประมาณ ถ้าคุณแปลเรียงทุกตัวอักษรเนี่ยมันจะดูทะแม่งทะแม่งนะครับ คุณต้องแปลโดยพอประมาณให้ได้เข้าใจ ภาษาอังกฤษมันก็คือภาษาอังกฤษ ภาษาไทยมันก็คือภาษาไทย เรากำลังอ่านภาษาอังกฤษ แต่แปลให้ได้ความหมายเป็นภาษาไทย ดังนั้นถ้าคุณแปลตรงๆ ทื่อๆ โง่ๆ บ้านๆ มันจะงง คุณต้องพยายามฝึกแปลให้มันได้ความหมายที่พอเข้าใจได้ ซึ่งมันเกิดจากประสบการณ์ล้วนๆ เกิดจากการฝึกฝนมาตั้งแต่เริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษ จนถึงณเวลาที่คุณมีชีวิตมีลมหายใจฮืดฮาดฮืดฮาดอยู่ตอนนี้ เด้อพี่น้องแปลโดยประมาณท่อนนี้นะครับ ประมาณว่าเสียใจด้วย ตอนนี้เขาไม่อยู่แถวนี้อะไรประมาณนี้นะครับ พอไอ A ได้ยินไอ B พูด บอกว่าเสียใจด้วยค่ะ เสียใจด้วยครับ ตอนนี้เขาไม่อยู่แถวนี้เลยไอ A ไม่รู้ว่ามันพูดอะไรแหละงึบงับงึบงับงึบงับ แล้วมัน back to the office แล้วมีเครื่องหมายคำถาม แสดงว่าไอ A เนี่ยพอได้ยินคำพูดของไอ B ท่อนนี้ปุ๊บ นะครับได้ยินว่าเสียใจด้วยตอนนี้เขาไม่อยู่ไอ A มันน่าจะถามอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันก็บอกว่า back to office back to the office back to the office แปลว่าอะไรครับ back to นี่แปลว่ากลับ office นี่ก็แปลว่าสำนักงานนะครับ มันพูดอะไรมาก็ไม่รู้แหละงึบงับงึบงับเป็นคำถามนะครับ กลับ office back to the office กลับที่ทำงาน เป็นเครื่องหมายคำถาม ด้านหน้าเนี่ยไม่รู้ว่ามันพูดอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เราอ่านดูคร่าวๆก่อนเนาะ ไอ้ B นะครับ มันก็เลยบอกว่า I'm not sure ไม่แน่ใจ ผมไม่แน่ใจ ฉันไม่แน่ใจนะครับ I'm not sure maybe บางที in the afternoon บางทีเขาอาจจะมาในตอนบ่าย Would you like to จุดจุดจุดแล้วก็เครื่องหมายคำถาม นะครับ ตั้งสตินิดนึงนะ ตั้งสตินิดนึงนะ I'm not sure ฉันไม่แน่ใจ Maybe in the afternoon บางทีเนี่ยเขาอาจจะมาตอนบ่าย Would you like to จุดจุดจุดคุณต้องการจุดจุดจุดไหม แปลโดยประมาณนะครับ ฉันไม่แน่ใจ Maybe in the afternoon บางที เขาอาจจะมาตอนบ่ายเขา บางทีเขาอาจจะมาตอนบ่าย Would you like to คุณต้องการ นะครับ พอไอ้ A ได้ยินไอ้ B พูดว่าไอ้ B นะครับก็เลยพูดว่าไม่แน่ใจ บางทีเขาอาจจะมาตอนบ่ายก็ได้ ไอ้ B มันก็เลยพูดต่อว่าคุณต้องการจุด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 ไหมไม่รู้ว่ามันพูดอะไรแหละนะครับ ไอ้ A มันก็เลยบอกว่า yes โอเคใช่อะไรประมาณนี้ Please tell him to return a call to Mina from Department of Labor เก็บคำศัพท์ด้วยนะครับ yes แปลว่าใช่หรือว่าโอเคอะไรประมาณนี้ please กรุณา tell แปลว่าบอก him เขาผู้ชาย return him to return แปลว่ากลับกลับอะกลับอะกอไก่ลอลิงแม่นอากาศ บอใบไม้ a call to Mina ให้เขาโทรกลับนะครับ call นี่แปลว่าโทรเนาะโทรหา to Mina คนที่ชื่อมีนา from จาก Department of Labor นะครับกรมแรงงานโอเคไหมครับ Department of Labor นี่แปลว่ากรมแรงงานแปลโดยประมาณนะครับท่อนเนี้ยแปลโดยประมาณว่า ครับหรือว่าค่ะ กรุณาบอกให้เขาโทรหา มีนา จากกรมแรงงานด้วย